ตอนนี้เวลา สิบโมงสามสิบสามนะเดี๋ยวให้เวลาสัก สิบโมง สี่สิบห้าแล้วกันค่อยๆคิดนะค่อยๆคิด เราคิดแล้วก็วิเคราะห์จากเนื้อหาที่เราเรียนในวันนี้นะฮะแล้วก็ เราวิเคราะห์ดูซิว่ามันมีจุดแข็งหรือจุดอ่อนอะไรบ้างนะ ตอบหลายๆคำตอบก็ได้นะตอบแบบสักสี่ห้าคำตอบก็ได้ที่เราคิดได้ เราฝึกคล้ายๆกับเวลาเรา สอบกลางภาคอ่ะ เราน่าจะมีคำตอบอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอบหลายคำตอบก็ได้เพราะว่ามันไม่ปรากฏชื่อคนที่ตอบอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวสักสิบโมงสี่สิบห้าอาจารย์ก็จะมาลองสรุปให้เราฟังอีกทีว่า เรามีแนวทางในการตอบแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวให้เวลาอีกสักห้านาทีนะถ้าใครมีไอเดียเพิ่มเติมนะครับ อาจจะลองตอบประเด็นอื่นๆอะไรเงี้ยนะครับห้านาทีแล้วกัน ก็ลองคิดแบบ ลึกๆลงไปหรือว่าคิดในแนวกว้าง ที่ไม่ไม่ไม่ใช่ เนื้อหาในการเรียนก็ได้ที่เรา ที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวันก็ได้ครับยกตัวอย่างอะไรที่มันแบบ ที่มันนอกเหนือจากเนื้อหาในการเรียนก็ได้นะฮะ เราลองคิดลองดู ต้องต้องใช้เวลาคิดอยู่นะในเรื่องนี้มันมีประเด็นอะไรที่มันเกี่ยวข้องอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอเคนะครับเอ่อแล้วก็ได้คำตอบมาพอสมควร เลยทีเดียวนะครับซึ่ง ขออนุญาตย้ายคำตอบนี้นะครับไปอยู่ด้านขวาแล้วกันนะฮะเพราะว่าพูดถึงจุดแข็งนะฮะ โอเคนะครับ ก็เป็นคำตอบที่น่าสนใจหลายๆอันนะหลายๆอันเลยนะฮะ เดี๋ยวพูดถึงเรื่องเอาพูดถึงเรื่องจุดอ่อนก่อนว่า ระบบความสัมพันธ์ระหว่างการเมือง กับธุรกิจในประเทศสหรัฐนั้นมันมีจุดอ่อนยังไงบ้างนะฮะพวกเราก็ได้ตอบกันมาหลายอย่างเช่น ว่าทำให้เกิดการครอบงำโดยกลุ่มผลประโยชน์หรือบริษัทขนาดใหญ่นะครับบริษัทขนาดใหญ่ ซึ่งถูกต้องนะถูกต้องเลย เพราะว่ามันเป็นระบบที่มันเอื้อต่อระบบ ธุรกิจเอกชนนะนะ ครับ เช่นกรณีการใช้วิธีฟ้องปิดปาก การที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงในหน่วยงานรัฐมีตำแหน่งในบริษัทเอกชน อืมก็โอเคนะใช้มาตรการทางกฎหมายนะใช้ อืม เกี่ยวกับฝ่ายกฎหมายเข้าไปจัดการก็โอเคนะฮะ ส่วนชั้นแรงงานถูกกดขี่จากระบบ นะก็ชัดเจนนะว่าระบบของอเมริกานั้นเขาเอื้อต่อ นายจ้างมากกว่ามากกว่าลูกจ้างอยู่แล้วนะครับ มีการจัดตั้ง การจัดตั้งแรงงานของสหรัฐมีความอ่อนแอ และงบประมาณของรัฐ มีต่ำไปอย่างมากนะครับอันนี้ก็ได้พูดไปแล้วในเนื้อหานะว่า สัดส่วนของการจัดตั้งสหภาพแรงงานในอเมริกานั้นมีน้อยมากแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เอง น้อยมากนะฮะ รัฐบาลมีสวัสดิการ ที่น้อยถ้าเทียบกับรัฐบาลในกลุ่มประเทศในยุโรปอันนี้ก็ถูกต้องนะ เกิดการ โจรกรรมเพิ่มขึ้นเนื่องจากการว่างงานที่สูงขึ้น อืม อันนี้ไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่า ไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดการว่างงานที่สูงขึ้น คือมันต้องมีอะไรเกิดจากนั้นเช่นการเกิดวิกฤตไหม หรือการย้ายฐานการผลิตใช่ไหม อาจจะเป็นไปได้เราอาจจะเพิ่ม ข้อความบางส่วนเข้าไปข้างหน้านิดหนึ่งก็คือ ก็คืออาจจะ มีการย้ายฐานการผลิตสมมติ บริษัทอาจจะเห็น ที่อื่นมันมีแรงจูงใจในการผลิต หรือการประกอบกิจกรรมที่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ย้ายการผลิตทำให้ บริเวณ มลรัฐนั้นอาจจะ ต้องมีการเลิกจ้างงาน มีแรงงานที่สูงขึ้นนั่นเองคือเราอาจจะขยายความเพิ่มนิดนึง หรืออาจจะมองว่า เมื่อรัฐมันมีสวัสดิการที่น้อย พอคนตกงานปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะไม่มีเขาเรียก social safety net นะครับ มาคอยรองรับเลยนะครับมาคอยรองรับทำให้ คนที่ ตกงานเนี่ย ก็จะมีความยากลำบากในการใช้ชีวิตแล้วก็เลือกประกอบวิชาชีพอะไรเงี้ยนะครับ เออก็อาจจะมองแง่นั้นก็ได้อาจจะขยายความเพิ่มนะ โอเคนะฮะต่อมามี เสริมเพิ่มเติมบอกว่าอะไร มีจุดอ่อนคือสังคมในโรงเรียนที่มีการกลั่นแกล้งบูลลี่หรือการทำร้ายร่างกาย ซึ่งมีการสะท้อนให้เห็นในหนังหลายๆเรื่อง ปัจจุบันนี้ก็ยัง ไม่มีการลดการใช้ความรุนแรงและการบูลลี่ เอออันนี้น่าสนใจนะ อาจารย์เคยพูดถึงหนังในฮอลลีวูดใช่ไหมส่วนใหญ่จะเป็นซูเปอร์ฮีโร่จะต้องแบบว่ามีการสงครามอะไรเงี้ย เพราะหนังฮอลลีวูดต้องการสร้างหนังเกี่ยวกับสงครามเยอะเนี่ยเพราะว่าเขาต้องการขายอาวุธใช่ไหม อืมไอรอนแมนเหาะเดินได้อะไรเงี้ยมีการพัฒนานวัตกรรมอาวุธ ถ้าเด็กเยาวชนเข้าไปชมหนังพวกนี้เยอะก็อาจจะมีผลในเรื่อง จิตวิทยาก็คือ เลียนแบบหนังใช่ไหมเพราะว่าวิจารณญาณอาจจะไม่ค่อยมีอะไรเงี้ย เป็นคำตอบที่ดีดีมากเลยอ่ะดีมากเลย นะฮะ น่าสนใจนะครับ มาดูจุดแข็งบ้างนะจุดแข็งบ้าง ทำให้ธุรกิจภายในประเทศเติบโตได้อย่างรวดเร็วอันนี้ถูกต้องเพราะว่าอย่างที่บอกว่า ปัจจัยแวดล้อมมันเอื้ออำนวยต่อการเติบโตในด้านกฎหมายด้านอะไรต่างๆก็ดีเนี่ยนะครับ นะครับอเมริกาได้เปรียบเรื่องทรัพยากรภายในประเทศหรือรัฐแต่ละรัฐมีประชากรที่มาก การทำธุรกิจในประเทศหรือในรัฐ เป็นการค้าขายกันเองได้เพราะว่าพื้นที่เยอะประชากรเยอะนั่นเองครับ สามารถย้ายข้ามเขตไปลงทุนในรัฐอื่นได้โดยไม่ต้องเสียภาษีโอเค กลุ่มธุรกิจสามารถเคลื่อนย้ายหรือเลือกพื้นที่การลงทุนได้อย่างอิสระมากขึ้น เพราะแต่ละรัฐสามารถกำหนดกฎหมายบางส่วนเองได้นะครับ สหรัฐสามารถเพิ่มพูนศักยภาพด้านเทคโนโลยีใหม่ๆให้เกิดขึ้นทุกปีและสามารถจำหน่ายได้หลายอย่างเอออันนี้ใช้ได้เลยนะเพราะว่าจากการที่มันมีปัจจัยที่ส่งเสริมหลายอย่าง ของรัฐมาตรการต่างๆจะเห็นว่านวัตกรรมใหม่ๆที่เกิดขึ้นในโลกเนี่ยมันเกิดขึ้นในอเมริกาใช่ไหม เช่น Facebook ก็ดีหรือว่า iPhone เอ่อ iPad อะไรต่างๆเนี่ยทำไมมันเกิดขึ้นในอเมริกาอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีปัจจัยที่เกื้อหนุนให้ภาคเอกชนเนี่ย เขาทำได้นะเขาทำได้นี่นะฮะ เนี่ยถ้า ตรวจให้คะแนนก็ให้สิบเต็มสิบได้เลยนะสิบเต็มสิบได้เลย นะครับ การศึกษาที่ให้เรียนฟรีการศึกษาที่มีความ เป็นประเทศที่พัฒนาในเรื่องของการเรียนและใช้ชีวิตประจำวัน คือมันอาจจะมีบางโรงเรียนที่มันเรียนฟรีอะแต่ว่ามันยังไม่ใช่จุดเด่นของอเมริกาเพียงทีเดียว ส่วนใหญ่จะเป็นยุโรปมากกว่านะที่ที่ที่มีสวัสดิการเรื่องการศึกษาอะไรพวกนี้นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะยังไม่ค่อยที่จะตรงประเด็นเท่าไหร่นะ ความเห็นของเราน่าสนใจหมดเลยนะฮะทุกอย่างน่าสนใจหมดนะครับก็สามารถที่จะเก็บเอาไป มันเป็นการทวนความรู้ด้วยนะจากที่อาจารย์สอนอาจารย์จะได้ทราบว่าพวกเรานั้น มีความรู้ความเข้าใจกับเนื้อหาของวันนี้ยังไงบ้างนะ เอ่อแล้วอาจจะ เอาหัวข้อนี้ไปเป็นข้อสอบกลางภาคก็ได้นะแล้วก็ลอง เดี๋ยวอาจารย์จะมันสามารถเซฟไปเป็นไฟล์ไฟล์รูปภาพหรือไฟล์ พี ดี เอฟ ได้เนาะ เดี๋ยวจะอัปโหลดลงไปใน Classroom ด้วยกันพวกเราจะได้ดู ความคิดเห็นที่หลากหลายแล้วก็นำ ประเด็นเหล่านี้ ไปตอบในข้อสอบได้ด้วยนะครับเราจะได้มีประเด็นที่หลากหลายไปเขียนได้ เขียนตอบได้ครอบคลุมนะ โอเควันนี้อาจารย์ขอบคุณมากสำหรับการร่วมมือในเรื่องของการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะ มันก็จะได้การเรียนของเราก็จะได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นไม่ใช่ฟังแต่อาจารย์พูดอย่างเดียวแล้วก็ แชร์ความคิดเห็นกันด้วยอาจารย์ไม่รู้หรอกว่าความเห็นแต่ละคนของใครแต่อาจารย์ก็ดูแล้วว่า เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ดีหมดเลยอย่าดีหมดเลยแล้วสามารถที่จะเป็น คำตอบที่น่าสนใจในเรื่องของการวิเคราะห์จุดแข็งและจุดอ่อนของความสัมพันธ์ระหว่างการเมืองกับธุรกิจในประเทศสหรัฐได้นะครับก็ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะใช้ได้นะ โอเควันนี้ก็พอแค่นี้เนาะ สัปดาห์หน้าวันจันทร์ติดวันหยุดไหม วันอะไรอ่ะ วันจันทร์หรือวันพุธ วันที่สิบธันวาวันพุธ
สิบเอ็ดเป็นวันหยุดชดเชยอะ
ใช่ไหมวันที่สิบ
สิบเอ็ดหยุดชดเชยรัฐธรรมนูญ
วันจันทร์ใช่ไหม แสดงว่าเราไม่เจอกัน ก็เดี๋ยวเจอกันอีกสองสัปดาห์ข้างหน้าแล้วกันนะ โอเควันนี้ก็พอแค่นี้ครับ ขอบคุณมากนะครับผมครับสวัสดีครับ